ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสามเล่มนะครับ ในราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับสินค้าเรามีรับประกัน การใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ หากไม่พอใจในตัวสินค้าส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับมีบริการเก็บ เงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผม ครับสำหรับรายละเอียดของมีดนะครับ ทั้งสามเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ นะครับ ก็เล่มที่สองที่สามนี่ก็จะฝักมีดก็จะรมดำนะครับ พ่นเคลือบด้วยสีดำนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับรัดปลายปอกเก้าสวยงามนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ นะครับวันนี้เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ สินค้าเรา รับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ โดยรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับซ้ายมือนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วสันกกหนา แปด มิลนะครับไล่ระดับนะครับ เล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สอง นิ้ว ด้ามยาว หก นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ นะครับ สนใจทักปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะครับ เก้าแปดสี่ ห้าหกเจ็ดสาม นะครับ ศูนย์หกสาม เก้าแปดสี่ ห้าหกเจ็ดสาม นะครับหรือทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้า นะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับผมแล้วก็ทางเพจ โรงตีมีดรวยทันใจแล้วก็ Facebook ของน้าป้อชัยภูมิแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ นะครับสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าแปดสี่ ห้าหกเจ็ดสาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกสาม เก้าแปดสี่ ห้าหกเจ็ดสาม นะครับ วันนี้เรามาเสนอขายในราคาเล่มละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะครับสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะครับอ่าลูกค้าท่านใดเห็นก่อน ก็สั่งปิด ได้ก่อนเลยนะครับผมนะครับ นะครับถ้าโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก็ราคาหกร้อยห้าสิบตามนั้นเลยนะครับพร้อมส่งนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับนะครับ อ่า ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับผมครับสวัสดีครับผม